พระอินทร์ให้เทวดาทำลายปรำขับไล่ ครูปรณกัสสปะฆ่าตัวตาย สักโก ส่วน Somdet อมรินทราธิราชจึงตรัสสั่ง วาตวลาหก เทพบุตรว่า ท่านจงบันดาลให้เกิดมหาวาตพายุใหญ่ ให้พานพัดเพิกถอนซึ่งมณฑปแห่งเดรัจฉีให้ทำลายลงในบัดนี้จงได้ วาตวลาหกเทพบุตรก็กระทำเหมือนดังนั้น แล้วตรัสสั่งสุริยะเทพบุตร ให้เปล่งซึ่งสุริยะรังสีจงกล้า ในเวลาตะวันเที่ยง และจงยังเดรัจฉีทั้งหลายให้ร้อนกระวนกระวายเป็นสาหัส พระอาทิตย์ก็กระทำเทวองค์การ ตรัสสั่งดังนั้น แล้วตรัสบังคับ วาตวลาหกให้บันดาลพายุผ่านพัด ซึ่งธุลีให้ตกลงเรี่ยรายทั่วทั้งกาย แห่งหมู่เดียรถีอันมีเหงื่อหลั่งไหลอาบสรีระนั้นแล เดียรถีทั้งหลายก็มีกายอันติดไปด้วยธุลี มีพันดุจจอมปลวกอันดำ และวาตวลาหกบันดาลให้เม็ดฝนใหญ่ตกลงถูกต้องกายเดียรถีทั้งหลาย ก็มีกายาอันพร้อยดุจโคด่าง อันมีสีพร้อยดังนั้น และพวกนิครนทั้งหลายก็ปราตนาการไปในที่ต่างๆขณะนั้นมีชายชาวนาผู้หนึ่งเป็นศิษย์อุปถากแห่งบูรณกัสสปะ ดำริว่า อาตมาจะไปสู่ที่กระทำปาฏิหาริย์แห่งอาจารย์ของเรา จะได้ดูซึ่งฤทธิปาฏิหาริย์นั้น จึงปล่อยโคเสีย และถือเอาหม้อยาคูกับเชือกผูกคอเดินมาพบปูรณกัสสปะ อันแล่นหนีมาดังนั้น จึงกล่าวว่าข้าพเจ้าจะมาดูปาฏิหาริย์แห่งอาจารย์ บัดนี้พระอาจารย์จะไปสู่ที่ใดเล่า ปุรณกัสสปะจึงตอบว่า ท่านปรารถนาจะดูปาฏิหาริย์ที่ไหน จงส่งหม้อกับเชือกมาให้กับเราเถิด แล้วถือเอาหม้อกับเชือกจากมือบุรุษนั้นไปสู่ฝั่งแม่น้ำ จึงเอาเชือกผูกปากหม้อแล้วผูกคอโดดลงกระทำกาละไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ในการนั้น มหาชนบรรษัทมาประชุมกันในที่นั้น มีปริมณฑลถึงสามสิบหกโยชน์ เต็มไปด้วยมนุษย์ทั้งสิ้น พอเพลาตะวันบ่าย สมเด็จพระบรมครูพระพุทธปริวิตก เวลานี้สมควรจะกระทำปาฏิหาริย์ จึงเสด็จออกจากคันธกุฎี ทรงยืนประดิษฐานอยู่ที่หน้ามุขพระวิหาร นางครณีนันทมาตาทูลอาสาแสดงฤทธิ์ แต่ไม่ทรงอนุญาต ลำดับนั้นอุบาสิกาผู้หนึ่งมีนามชื่อว่า นางครณีนันทมารดา เป็นพระอนาคามีบุคคล เข้ามาสู่สำนักพระทศพลและถวายนมัสการ กราบทูลว่า ข้าแต่พระศาสดา เบื้องธิดาแห่งพระพุทธองค์เห็นปานดังข้าพระพุทธองค์เจ้ามีอยู่ชนี้แล้ว จะทรงกระทำพระปาฏิหาริย์ทรมานพระพุทธสรีระกายให้ลำบากใยเล่า ข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นภาระธุระรับกระทำปาฏิหาริย์ฉลองพระพุทธองค์ เมื่อได้ทรงสดับจึงตรัสถามว่า ท่านจะกระทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นประการใด ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระองค์จะกระทำพื้นปฐพีห้องจักรวาลอันเดียวนี้ ให้เป็นชลธีเสียทั้งสิ้นแล้ว จะดำลงในน้ำดุจสกุณี อันดำน้ำไปผุดขึ้นในจักรวาลทั้งสี่ทิศ และท่ามกลางจักรวาลนี้ สำแดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแก่มหาชน มหาชนทั้งหลายไต่ถามว่า นี่คือผู้ใด ข้าพระองค์ก็จะบอกว่า ผู้นี้ไซคือนางนันทมารดามหาอุบาสิกา ที่นั้น ชนทั้งหลายต่างๆก็จะเจรจาแก่กันว่า แต่อานุภาพแห่งอุบาสิกาผู้เดียวยังกระทำได้เห็นปานดังนี้ และอานุภาพแห่งพระชินสีผู้เดียว จะใหญ่ยิ่งมหัศจรรย์เห็นปานใด เหล่าเดียรถีทั้งหลายก็จะไม่อาจอยู่รอดต่อพระพักตร์ เห็นพระพุทธองค์คงจะปราตนาการไปสิ้น จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสตอบว่า ดูกระมหาอุบาสิกา ตถาคตแจ้งอยู่แล้วว่า ตัวท่านจะกระทำปาฏิหาริย์ดังนี้ได้ แต่ใช่วิสัยของสาวก ครุวนาดุจพวงบุปผาชาติอันบุคคลร้อยกรอง หวังประโยชน์จะให้เป็นของแห่งท่านนั้นมิได้ พระองค์ไม่ทรงพระอนุญาตให้มหาอุบาสิกากระทำปาฏิหาริย์ตรัสห้ามเสียชนี และนางครณีนันทมารดาก็หลีกออกไปสถิตที่ควรข้างหนึ่ง ทรงต้องการทำคุณวิเศษของเหล่าสาวกให้หมู่ชนรู้จึงเปิดโอกาสให้ทูลอาสา ลำดับนั้น จึงสมเด็จพระศาสดาจารย์ก็ทรงพุทธจินตนาการว่า จะกระทำคุณานุภาพแห่งสาวกทั้งหลายให้ปรากฏในที่นี้ ตถาคตจะมีพระพุทธสีหนาทเปล่งประกาศในท่ามกลางวางนิกรบรรษัททั้งหลาย สามสิบหกโยชน์ จึงมีพุทธฎีกาตรัสถามพระสาวกอื่นๆสืบไปว่าท่านทั้งหลายใครจะทำปาฏิหาริย์ประการใดบ้าง กิระดังจะได้รู้มาล้ำ พระสาวกทั้งหลายอันสโมสรสันนิบาตอยู่ในที่นั้นพร้อมกัน จึงจุลอนาถบิณฑิกะคหบดีผู้หนึ่งเป็นพระอนาคามีบุคคล ก็ดำริว่า เบื้องว่าอุบาสกทั้งหลาย ที่ได้อนาคามิผลเป็นโอรสพระทศพลเห็นปานดังอาตมามีอยู่เป็นอันมาก ฉะนี้แล กิจที่พระชินสีจะลำบากพุทธสรีระกาย กระทำปาฏิหาริย์บ่มิควรแก่การในที่นี้ จึงเข้าไปถวายอัญชลีกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะขออาสากระทำปาฏิหาริย์ ฉลองพระเดชพระคุณ จึงตรัสถามว่า ท่านจะกระทำประการใด ข้าแต่พระผู้ทรงพระภาคเจ้า ข้าพระองค์จะนฤมิตกายเป็นท้าวมหาพรหมใหญ่สูงถึงสิบสองโยชน์ และจะตบเข้าซึ่งหัตถ์ บรรลือศัพท์สำเนียงกึกก้อง ดุจเสียงแห่งมหาเมฆนฤโคสนาการ สถานทั่วไปในท่ามกลางมหันตะบรรษัทสมาคมนี้ มหาชนทั้งหลาย จะไต่ถามกันว่านี้คือเสียงอันใด ข้าพระองค์ก็จะบอกว่าเสียงหัตถ์ประหารนั้น คือจุลอนาถบิณฑิกะคหบดี พวกดีลถีก็จะเจรจาแก่กันว่า แต่อนุภาพคหบดียังปรากฏถึงเพียงนี้ อานุภาพแห่งพระชินสีนั้น จะใหญ่ขึ้นไปกว่านี้เป็นดังลือ ก็บ่มิอาจอยู่รอต่อพระพักตร์พระโลกนาถ จะประลาดดีกหนีไปสิ้น จึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูกระจุลอนาถบิณฑิกะ ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว พระองค์ไม่ได้ทรงอนุญาตให้กระทำปาฏิหาริย์ แม้สามเณรีสามเณรภิกษุณี และภิกษุก็ทูลอาสา ลำดับนั้น จึงนางสามเณรีองค์หนึ่ง มีนามจิระสามเณรี มีอายุได้เจ็ดขวบบรรลุพระอรหันต์ ทั้งปฏิสัมภิทาญาณ เข้าไปนมัสการกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้า จะขอทำปาฏิหาริย์จึงตรัสถามว่า ท่านจะทำประการใด ข้าแต่พระบรมครูข้าพระองค์จะนำมาซึ่งภูเขาสิเนรุราช เขาจักรวาล กับทั้งหิมพานต์บรรพต มาประดิษฐานในที่เรียงรายกันเป็นลำดับแล้ว ข้าพระบาทจะเหาะมาจากเขาทั้งหลายนั้น ปานประหนึ่งว่าหงทองหาสิ่งที่ขัดข้องมิได้ ให้ชนทั้งหลายเห็นทั่วกันสิ้นในสมาคมนี้ จึงตรัสว่า ดูกระสามเณรี ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว แล้วตรัสห้ามมิได้ทรงอนุญาต ให้กระทำปาฏิหาริย์ดุจการก่อน ลำดับนั้น จึงสามเณรองค์หนึ่งมีนามว่าจุนทะสามเณร อายุเจ็ดขวบ เป็นพระขีณาสพ ทรงพระปฏิสัมภิทาญาณ เข้าไปนมัสการกราบทูลพระโลกนาถว่า ข้าพระบาทจะขอทำปาฏิหาริย์ จึงตรัสถามว่า ท่านจะทำประการใด ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระพุทธเจ้าจะไปจับซึ่ง ลำต้นแห่งมหาชมพูพฤกษ์อันเป็นธงชัยเฉลิมชมพูทวีป แล้วจะสั่นให้หวั่นไหว จะเก็บเอาผลหว้าใหญ่นั้นมาแจก ให้บริษัททั้งปวงในที่นี้บริโภค แล้วเหาะขึ้นไปนำมา ซึ่งทิพยปริชัด กับปุพชาติในดาวดึงส์เทวโลก มากระทำการสักการะบูชาพระสัพพัญญู จึงตรัสว่า ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว จึงตรัสห้ามมิให้ทำปาฏิหาริย์เห็นปานดังนั้น ลำดับนั้นจึงพระอุบลวรรณาเถรีผู้เป็นที่พระอัครสาวิกาเบื้องซ้าย เข้าไปถวายนมัสการพระสุคต กราบทูลขอทำปาฏิหาริย์ จึงตรัสถามว่า ท่านจะทำประการใด ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระองค์จะนรมิตกายเป็นพระบรมกษัตริย์จากกรพัตราธิราช กอบด้วยราชบัญษัตริย์เป็นบริวารประมาณเต็มที่สิบสองโยชน์ ถ้าจะกำหนดเวียนไปโดยกมลรอบก็ได้ถึงสามสิบหกโยชน์ จะนำบริษัทเหาะเลื่อนลอยมาบนอากาศ แล้วจะทรงถวายอภิวาทพระสัพพัญญู พระสัพพัญญูจึงตรัสว่า ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว แล้วตรัสห้ามมิให้กระทำปาฏิหาริย์เหมือนดังนั้น ลำดับนั้น จึงพระมหาโมคคลานะเถระก็เข้าไปถวายนมัสการกราบทูลพระศาสดา ขอทำปาฏิหาริย์ จึงตรัสถามว่า ท่านจะกระทำประการใด ข้าแต่พระบรมครู ข้าพระพุทธเจ้าจะนำมาซึ่งเขาสิเนรุราชบรรพต มาตั้งไว้ในระหว่างแห่งตนแล้วจะเคี้ยวเขาสิเนรุนั้นดุจเคี้ยวซึ่งผลเมล็ดพันธุ์ผักกาด จึงตรัสถามว่า ท่านอาจทำอย่างอื่นอีกประการใดบ้าง ข้าแต่พระศาสดา ข้าพระองค์จะม้วนเข้าซึ่งแผ่นมหาปฐพีนี้ มีอาการประหนึ่งว่าเสื่อลำแพน จะหนีบเข้าไว้ในระหว่างแห่งนิ้วเท้า และจะผัดผันซึ่งมหาปฐพีให้เวียนไปดุจจักรแห่งนายช่างหม้อ จะนำเอาปฐพี จะนำเอาปฐพีโอชงวนดินภายใต้นั้นมาแจกจ่ายแก่มหาชนให้บริโภค และจะทำซึ่งแผ่นชมพูทวีปในหัตถ์เบื้องซ้าย หัตถ์เบื้องขวาจะนำสัตว์ทั้งหลายไปประดิษฐานไว้ในทวีปอื่น แล้วจะกระทำเขาสิเนรุราชเป็นคันฉัตร จะยกมหาปฐพีขึ้นตั้งไว้เบื้องบนพระเมรุบรรพต ปรากฏดุจตัวฉัตร แล้วจะถือเอาด้วยหัตถ์ข้างเดียว ดุจภิกษุอันกลางร่ม จะเที่ยวจงกรมอยู่บนอากาศ จึงตรัสว่า ตถาคตรู้อานุภาพแห่งท่านแล้ว พระองค์ก็มิได้ทรงอนุญาต ให้พระมหาโมคคลา ทำปาฏิหาริย์โดยประการนั้น ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่แสดงเป็นคู่คู่ ลำดับนั้น พระอิสีติมหาสาวกทั้งหลายก็กราบทูลขอทำปาฏิหาริย์ เป็นหลายพระองค์มากด้วยกัน ก็มีพระพุทธฎีกาตรัสห้ามทั้งสิ้น พระหฤทัยปรารถนาจะกระทำปาฏิหาริย์ด้วยพระองค์ เพื่อจะทรมานเสียซึ่งเดียรถีทั้งหลาย ให้พ่ายแพ้ฤทธานุภาพ จึงทรงนฤมิตพระรัตนจงกรมในอากาศ โดยยาวตลอดหมื่นจักรวาล เอาเขาพระสิเนรุราชทั้งหมื่นโลกธาตุ มาเป็นเสาทองรองรับเพดานเบื้องบน พระรัตนจงกรม เอาดวงดาวในหมื่นจักรวาลมาประดับเป็นดาวเรี่ยรายบนพื้นเพดาน เอาดวงจันทร์พระอาทิตย์ทั้งหมื่นจักรวาล มาตามพระประทีปชัชวาลา เอาทรายแก้วในท้องพระมหาสมุทรทั้งหมื่นโลกธาตุ มาเรียงรายบนพื้นรัตนจงกรมแก้ว แล้วพระบรมครูก็เข้าสู่จตุตถฌานสมาบัติ อันเป็นที่ตั้งแห่งอภิญญา กระทำพระอิทธิปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศ เสด็จพระพุทธลีลาไปมาณพื้นพระรัตนจงกรมด้วยปฐวีกสิณบริกรรม แล้วนฤมิตเหมือนพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เสด็จจงกรมไปมา พุทธนิมิตแสดงอาการไสยญาติ บางทีพระมุนีนาถตรัสถามปัญหา พระพุทธนิมิตวิสัชนา ในอธิบาย บางคาบ พระสัพพัญญูเหยียดพระหัตถ์ไปปรามาสดวงพระจันทร์ พระอาทิตย์ พระพุทธนิมิตสำแดง พระสัทธรรมเทศนา และสมเด็จพระศาสดาแสดงซึ่ง วิกุปพนา อิทธิปาฏิหาริย์โดยอเนกประการต่างๆ โดยพรรณนามาเป็นอาทิ ดังนี้แล้ว มีพระกมลปรารถนาจะกระทำยมกะปาฏิหาริย์อันเป็นอสาธารณฐานมิได้ทั่วไป แก่พระสาวกทั้งปวง ก็เข้าสู่อาโปกสิณสมาบัติ ออกจากอาโปกสิณสมาบัติแล้ว ก็เข้าสู่เตโชกสิณสมาบัติ ลำดับนั้น อันว่าท่อน้ำอุทกธารา ก็ประวัตนาการออกจากพระกายเบื้องบน และท่อเพลิงฝ่ายอุปริมภาค ท่ออัคคีออกจากพระกายเบื้องหน้า ท่อธาราออกจากพระกายเบื้องหลัง และเปลี่ยนแปลงท่อน้ำออกจากปริมภาคเบื้องหน้า ท่อเพลิงออกฝ่ายปัจฉิมภาคเบื้องหลัง ท่ออุทกังออกจากพระหัตถ์เบื้องขวา ท่อเพลิงออกจาก พระพาหาเบื้องซ้าย ท่อน้ำออกจากพระเนตรเบื้องซ้าย ท่อเพลิงออกจากพระเนตรเบื้องขวา ท่อน้ำออกจากพระวามกัน ท่อเพลิงนั้นออกจากพระโสตทักษิณ ท่อวารินออกจากพระวามนาสา ท่ออัคคีออกจากพระทักษิณนาสิกประเทศ ท่อเพลิงออกจากพระหัตถ์เบื้องซ้าย ท่อน้ำออกฝ่ายพระหัตถ์เบื้องขวา ท่อเพลิงออกจากพระบาทเบื้องซ้าย ท่อน้ำออกฝ่ายพระหัตถ์เบื้องขวา ท่อเพลิงออกจากพระบาทาเบื้องซ้าย ท่อน้ำออกฝ่ายทักษิณบาท ท่อเพลิงออกจากนิ้วพระหัตถ์เบื้องขวา ท่อธาราออกจากนิ้วพระหัตถ์เบื้องซ้าย และท่อน้ำท่อเพลิงออกจากขุมโลมาสลับกันเป็นเส้นๆบ่มิได้ระคนปนกัน และเพลิงก็มิได้ไหม้ซึ่งน้ำ น้ำก็มิได้ดับซึ่งเพลิง ต่างพุ่งขึ้นไปบนทิศเบื้องบน จนตราบเท่าถึงพรหมโลก และสมเด็จพระสัพพัญญูกระทำพระยมกะปาฏิหาริย์ ยังขอบเขตแห่งจักรวาลทั้งหมื่นให้โอภาสเป็นมหัศจรรย์ ในการนั้นเทพยดาทั้งหลายที่มีอานุภาพมาก มีพระกรถือทิพยฉัตร และทัชชะบันตากมาสโมสรสันนิบาต มีพระกรถือทิพยสัตว์ และทัชชะ บันตากมาสโมสรสันนิบาต มีพระกรถือทิพยฉัตร และทัชชะบันตากะ มาสโมสรสันนิบาต เพื่อจะทัศนาการพระปาฏิหาริย์แห่งพระบรมครู และธงชัยนั้น ประดิษฐานอยู่ระหว่างแห่งฉัตรแห่งเทพยดาเจ้าทั้งปวง เทพยดาเจ้าทั้งปวงก็สถิตอยู่ตามระหว่างแห่ง ทิพทัชชะอันเรียงรายฝูงนาคทั้งหลายก็สถิตอยู่ในระหว่างเทพยดา เหล่าอสูรก็มาสถิตในระหว่างแห่งภุชงคบันสัตว์ ฝูงคนธรรพ์ก็สถิตในระหว่างแห่งหมู่ครุฑ ฝูงมนุษย์ก็สถิตอยู่ระหว่างแห่งคนธรรพ์ บรรดาสัพพมเหสัก เทพยดามี Somdet อมรินทราเป็นอาทิ ก็ลงสถิตในระหว่างแห่งมนุษย์คณา ในขณะนั้น อันว่าพื้นแผ่นพระสุธาก็เกิดกัมปนาตในขณะนั้นอันว่าพื้นแห่งพระสุธาก็เกิดกัมปนาการ อเนกมหัศจรรย์ก็บันดาลปรากฏต่างๆ ดุจปางปฐมาภิสัมโพธิสมัย เทพยดาบรรษัทท้าวสหัสนัยเป็นประธาน ก็กระทำการสักการะบูชา ด้วยทิพยสุคนธบุปผานาเนกนิรันดร การจะนับจะประมาณมิได้ Somdet พระบรมครูแสดงพระยมกะปาฏิหาริย์พร้อมด้วยอเนกมหัศจรรย์แล้ว เสด็จลงจากอากาศ ทรงสถิตบนรัตนอาสน์บัลลังก์ มีประมาณสูงได้ โยชน์หนึ่ง เป็นกำหนดอันปรากฏบนยอดคันธามพฤกษาชาติในท่ามกลางบรรษัททั้งสี่ทิศ ทิศละสิบสองโยชน์เสมอกัน ถ้าวัดวงรอบโดยปริมณฑลนั้น ก็ได้สี่สิบแปดโยชน์เป็นประมาณ เสด็จนิสัชนาการโดยบุรพาภิมุข ทรงพิจารณา ซึ่ง อาสยานุสัยแห่งเทพา และมนุษย์ทั้งหลายนั้น ด้วยพระสัพพัญญุตญาณ จึงโปรดประทานพระสัทธรรมเทศนา โดยสมควรแก่อัธยาศัยแห่ง สัพพอนันตนิกรประชา เมื่อจบพระธรรมเทศนาคราวนั้น อันว่าพระธรรมมาพิสมัยคือ ตรัสรู้มรรคผล ก็บังเกิดแก่สัตว์แปดสิบสี่โกฏ เป็นประมาณ ณ การนั้นหมู่ครูทั้งหก และเดียรถีทั้งหลายก็ปราตนาการ ครุวนาดุจหมู่ ครุวนาดุจหมู่มฤคชาติอันสะดุ้งตกใจกลัวภัย ครุวนาดุจหมู่มฤคชาติอันสะดุ้งตกใจกลัวภัย แต่พระยาไกรสรศรีหราช อลีลาศออกหยุดยืนบนแผ่นพื้น สุพรรณมโนศิลาปรากฏเป็นปานดังนั้น ยมกะปฏิหาริยปริวัคปริเฉทที่ยี่สิบสองจบ